นะครับ เดี๋ยวมาดูรังนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูอีกรังนะนะครับ ว่าเป็นยังไงนะจะได้ไหม
ไม่มีมดเลย
อ่า
ลบทิ้ง
รังนี้ล้างนะครับแหม่รังนี้ล้างมากเสียดายมากรังใหญ่ด้วยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โหเฮียจะพูดเหมือนเนาะ
มาเด้อพี่น้องครับ มาอีกหมายนึงนะครับแหย่ไข่มดแดงนะครับโอ้โหหลังนี้หลังนี้ได้ผลนะครับ
โอ้ใครใครใครตรงพี่เจียว
หลังนี้ได้ผลนะครับ โอ้หลังนี้หลังนี้ได้ผลนะครับ
โอ้เออมันต้องถอยหลังจังหน่อย
โอ้โหหลังนี้สุดยอดนะครับ โอ้หลังนี้หลังนี้ไม่เบานะครับหลังนี้ได้กินนะครับ โอเคพาพี่น้องมาดูแหย่ไข่มดแดงนะครับ เสร็จภารกิจนะครับ ใส่ ปุ๋ยบำรุงต้น นะครับ มาแหย่ไข่มดแดง เป็น กับข้าวแลงนะครับ ผมเป็นคนภาคกลางนะครับก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นอยู่ในคลิปบ้างนะครับ ก็หากินไม่ยากนะครับพี่น้อง
เยี่ยมเลย
อาหาร พื้นบ้าน
มันออกแต่โอ้ยเฮียไหม
น้องมันบอกว่าไม่ใช่อาหารพื้นบ้านแล้วครับเพราะว่าอยู่สูงเหลือเกิน
โอ้ยัง
โอ้สุดยอดสุดยอดครับรังนี้โอ้โหสุดยอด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 ครับ
หนักหนักต้องต้องลงก่อน
สุดยอดครับ
ต้องลงก่อน
สุดยอดครับตัวนี้หมายนี้ครับ โอ้โหพี่น้องครับ อันนี้อือหือพี่น้อง อันนี้ครับอันนี้เด็ดเลยครับใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยครับอือหือพี่น้องครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอดเลย
ฮะ
วันนี้เราได้อาหารอร่อยแล้วนะครับพี่น้อง โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ
เอาไม่ยังก่อน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดทั้งหมดให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปด้วยนะครับ